ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับ มื้อนี้มาเยี่ยมมายามค่ายศิษย์คัมภีร์เทวดาครับ เพิ่นกำลังตะเตรียมเฮ็ดบั้งไฟอีกครับพี่น้อง กำลังจะฝังซก ซกก็มีแม่นอันเดาะแล้วบ่ กราบสวัสดี FC ทั่วโลกด้วยนะครับ อันนี้คือครกครับนี่ อย่าเอ็ดไปสิเลย เอ็ดไปบ้านเลยก็ช่างตี๋
บ้านท่านแน่นี่ครับ
จังหวัดเหรอ
ศรีสะเกษ
โอ้ ศรีสะเกษ
บ้านอำเภอขุขันธ์
ขุขันธ์ โอ้ ขุขันธ์ เอ็ดไปบ้านขุขันธ์ครับพี่น้อง กำลังตะเตรียมทำฟืน เฮ็ดถ่านบั้งไฟครับ เพิ่นจ้างไปจักบั้ง
สามบั้ง
สามบั้ง บั้งหมื่นบ่
แม่น
บั้งหมื่นนี่บั้งละเฮาเลิกไปแถวขุขันธ์ศรีสะเกษ
บั้งละ 5,000
บั้งละ 5,000
แม่น
จุดให้พร้อม
จุดให้พร้อมครับ
จุดให้ด้วย บั้งหมื่นครับพี่น้อง บั้งไฟตะไล บั้งหมื่น บั้งละ 5,000 บาท จุดให้เรียบร้อย รับประกัน รับประกันโดยหัวหน้าคัมภีร์ สวัสดีครับ หัวหน้าคัมภีร์ครับ โอ้ มื้อนี้มาเยี่ยมลูกศิษย์บ่
เยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาก่อน
โอ้
ได้มา
ว่าแม่นมา ว่าแม่นละมายกคู่ยกค่ายมื้อนี้มีแม่นเนาะ
จะได้ฮอดมื้อ โอ้ กันได้ฤกษ์ได้ยาม
โอ้ มื้อนี้มาเป็นกำลังเจอ มาเยี่ยมเฮอลูกเฮอหลานครับพี่น้อง ลูกหลานกำลังจะเตรียมฝังซก
เตรียมเฮ็ดบั้งไฟแล้ว
เตรียมรับงานเนาะครับ เพิ่นว่าเพิ่นละไปแถวศรีสะเกษ อำเภอขุขันธ์ครับ พี่น้องเตรียมตัวไว้รอพบกับค่ายบั้งไฟตะไลศิษย์คัมภีร์เทวดาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เท่าไหร่ช่างตี๋ ครับ
วันที่ 5 มีนา
วันที่ 5 มีนาครับพี่น้อง FC ศิษย์คัมภีร์เทวดา เจอกันที่ขุขันธ์ศรีสะเกษครับ โอ้ สวัสดีครับ ช่างตะวัน สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกทีมงานผู้หนึ่งครับ ช่างตะวัน ศิษย์คัมภีร์เทวดาครับพี่น้อง พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้บั้งไฟตะไลไปจุดเฉลิมฉลองในงานพิธีต่างๆ ครับ ติดต่อมาได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง มีทั้งบั้งเล็กบั้งใหญ่ ตะไลเล็ก บั้งหมื่น บั้งแสนครับพี่น้อง
พวก 3 นิ้ว 3 นิ้วกับ 4 นิ้ว
สวัสดีครับช่างฟิล์ม มื้อนี้คือได้ข่าวว่าจะไปหาเหล็กบั้งไฟบ่
แม่นครับ
ไปเอาซิเลอ
ว่าสิเฮาไปเบิ่งอยู่อัน
โกบอสบ่
โฮมช็อป
โอ้ โฮมช็อปก็ได้ นี่ต้องไปเอาไกลแล้ว เอาก็คือนั่นอย่างประหยัดเนาะ
ประหยัด
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเฮาไปเบิ่งเหล็กบั้งไฟครับมื้อนี้ แล้วก็ฝังซกพร้อมมื้อนี้ ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีการฝังครกตำดินประสิวของทีมงานศิษย์คัมภีร์เทวดาครับ ณ นาแยง
อยู่หม่องนี้มันก็คิดแล้วก็ มันก็ลานขึ้นไปเลยไปติดว่าเออได้มันหยุดอย่างนี้นะ ทางตัน เออ ทางตัน หยุด
ไป
หยุด
มันเป็นอันนี้แล้วล่ะ ละเอียดละเลอเขาก็ว่าโทษโทษไม่ถมเลย
เดี๋ยวเพิ่นจะมาได้อไป
ตีเอาผู้เดียวก็แพ้ครับ ช่างตีเอาผู้เดียวครับ ซกนี่
เตะบ่ล่ะ
มีปัญหาเดี๋ยวมันคือน้ำมันน่ะหุ้ม
เนี่ยนะเพื่อนหดน้ำไว้ ขี้ดินลงแล้วนะ เอาขี้ดินนี่ มันละเป็น
เจาะมาเว้น
เด็กยอกเด้
มาเว้นหลุมกันละ เออ
เอาไปกับหมา
โอ้ ไม่รู้
เนี่ย ลูกพี่นก
มันได้ชุดป่าอยู่ นี่ ลุกไปเฮ้ย เตรียมมา
ตึ๊บ โอ้ มีต่ำโหดบ่
เฮาต่ำนะ เฮาย่อขึ้นได้ง่ายอยู่ เสียงคลิกซ้ายคลิกขวาก็ขึ้นแล้ว อันมันสูงนี่มันได้ <laughs> ยกขึ้นโคตรใหม่
มองตัวยาวแล้วมั้ง
มีต่ำ มีต่ำ
มองตัวจะยาว
พอดีมันเงิดขึ้นครับ มีต่ำ
ตัวสอนใหญ่
นี่ อันนี้อยู่ฝั่งนี้
ก็จะโฮมมันต้องเอามองมาเสือเบิ่งก่อนดิ เฮ็ดชั้นมันละกา เออ โอ้ ดี แล้วเป็นยังที่อยู่ เต็มรูปบ่ลง
ฟิล์มเด็ดหมดเลย ตันหัวตันท้ายไว้
แค่นวัดพักมันมีหุ่มเหมือนเขาก็พักหุ่มเหมือนอี อันมันระเบิดไปเลย เทไข่ไปเรื่อยๆ
เป็นการตระเตรียม มองละตำขี้เก๋บั้งไฟครับพี่น้อง
ย่อลงละ
ครกลงฝังครับ ฝังครก ฝังครกลงดิน
ผมตกอ้าเลย นี่มันมองนั้น
ตัวยาว ตัวยาว เบิ่งสองระหว่างเสาเนี่ย
เออ นี่มันว่างมันกว้าง จากนั้นมาเสื้อตะวัน
<laughs> มันย่ำย่อ บัดอย่าย่อเบา
เอาไม่บ่ ซอยตะวันก็ได้ โอ้ย มองหักเลยมาแน่ มันไวโพดแล้ว เอ๊บ สูดขึ้นไป ได้ยินบ่ มองมา เอาเตรียมซอกเดี๋ยวก่อน เอาเตรียมซอกเดี๋ยวก่อน ซอกนี้เดี๋ยวก่อน สูดขึ้น
เฮ้ย ทำไมเฮา
ร้านนั้น ซอกข้าง ก็อะไร เอาที่ไหน ลงดู วางเด้อหูนี่ มา ดีมากแบบนี้ อ๋อ ไม่จี นี่ นี่ มัน ทางแล้วบ่ โอ้
ง่อย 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 อยู่เลย
ไว้ถือเอาบานดิ
มีห้องทางพี้มันไปทางทงอีกบ่ ปะมันไหม ห้องมองตีนตีนี่
หักไปทางทง
เออ ซุกลงทงหั่นน่ะก็ห้องก็ได้การแล้วบัดนี้ มันจังมีเบล ซุกมันจังลงกลางสระนะ
ไปบ่
มีย่อขึ้นห้องตีนบ่ ห้องก้นบ่
ต่ำแล้วมันอึคุณน่ะมา
เหยียบเบิ่งดู เหยียบเบิ่งดูมองน่ะ เหยียบเบิ่งดู นั่น มันไปหิมพุ้นนี่
ได้อยู่ ได้อยู่
พอได้บ่
มันมาอยู่ การคุมไว้เลยบัดนี้
เตรียมครก
เออ
เตรียมสากครับพี่น้อง
เอาตัวนี้ไปพุ้น เออ มันจะไม่ได้เอาหินมาบัด
มีขุดใหม่เพื่อมัน
คือบุญบั้งไฟแล้วพี่น้อง ตอนนี้เตรียมไว้เอ็ด
มากันจะไปห่มเต็ม
ไปจุดเถอะพี่น้องทางขุขันธ์ ทางศรีสะเกษครับ
ห่มรอยหินมัน
พี่น้องทางขุขันธ์ ทางศรีสะเกษ ที่ 5 วันที่ 5 มีนาเนาะตีเนาะ
แม่นครับ
วันที่ 5 มีนาครับ เตรียมพบกับบั้งไฟตะไลค่ายศิษย์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้า จากพี่น้องทางกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ครับ จะไปเยี่ยมไปยามเด้อพี่น้องเด้อ จะสิเอาบั้งไฟตะไลงามๆ ครับ ไปจุดโชว์ ไปจุดให้พี่น้องทางขุขันธ์ ทางศรีสะเกษได้เบิ่งครับ
ตอนนี้มันเลิกอยู่บ่ล่ะ มันก็มีซ้ำๆ อยู่
เฮามาเบิ่งลูกหลานเพิ่นฝังซก ซกมองครับ ไว้เตรียมความพร้อมเฮ็ดบุญบั้งไฟแล้วครับพี่น้อง เพิ่นจะได้ออเดอร์เข้ามาจากพี่น้องทางขุขันธ์ พี่น้องเข้ามาเบิ่งนี่นะครับ ช่างตี๋ ช่างตะวัน ช่างฟิวครับพี่น้อง เพิ่นมาพาเดียว มื้อนี้เราไปซื้อเหล็กบั้งไฟนำ แล้วก็ฝังครกนำครับพี่น้อง ฝังครกไว้ตำขี้เกียจเฮาแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าล่ะพามาเบิ่งเพิ่นเผาถ่าน เผาถ่านเฮ็ดขี้เกียจบั้งไฟว่าเอ็นเอาเลย ล่ะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่คน สวัสดีครับ
เออ เชื่อไหมว่า